สวีดัส
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
หน้า After You กันแล้วนะครับผมตามสัญญาที่ว่าจะมาอัดคลิปเพิ่มนะครับ
<laughs> อาจจะอยู่ค่ะ พูดดังๆหน่อยเอาใหม่ดิ
ตามสัญญาที่ว่าจะมากิน After You นะครับผมคลิปต่อไป
ใครใครสัญญา
ผมสัญญาเอง
อ่าเราก็อยู่ที่ After You
After You มองไม่เห็นเพราะมันกลับกัน
ค่ะ งั้น เราได้คิวที่เท่าไหร่
A สองสอง
เออุ้ยทำไมมันกลับ กล้องกล้องทำไมมันกลับกันอะติง อ๋อ เป็นกล้องหน้า ลืมไปว่าเป็นกล้องหน้า คือ ไอ คิว เอ สองสอง นะฮะ รอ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  แล้วก็รอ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 
แต่ก็ได้กินแล้วนะครับผม ไม่ต้องเลือกแต่เราต้องเลือกอยู่ดีอ่ะ
โอเค
อ่าว่างแล้ว เดี๋ยวเราก็มีคนลุกแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะได้กินแล้วนะครับมีคนลุกเข้ามาในแล้ว
เดี๋ยวเราไม่รู้ ได้กินได้กินอะไรก็กว่าจะนั่งรออีก โอเคค่ะเดี๋ยว
รอประมาณสิบห้านาทีกินครึ่งกินแค่ห้านาทีนะครับผม
เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปนั่งแล้วค่อยถ่ายนะคะ โอเคค่ะ